เจ็ดสี่ต่อสองหนึ่งรองครับแดงต่อครับตัวอยู่หน้าจอนะมุมแดงนะลังสาด กำไลขาวครับมุมแดง ลายเหล็กเพชรมุมน้ำเงินครับตัวแดงนี่เป็นต่อครับเจ็ดสี่ต่อ เจ็ดสี่ต่อเจ็ดสี่ต่อ มุมแดงนี่คนปล่อยก็ พี่สาครสนามกีฬาโคนานาชาติรัตภูมิสงขลาครับผม มุมน้ำเงินก็น้าแย่ยนแหล่ครับ ฝีมือทั้งคู่ กรรมการให้สัญญาณปล่อยวัว เจ็ดสี่ต่ออย่างเดียว เจ็ดสี่ต่ออย่างเดียว แทงกับทางครับแทงกับทาง แดงไม่เดินหน้านะแต่ตั้งเขาดี น้ำเงินแทงครับแต่แหอ้าวกระตุกกระตุก แทงแล้วน้ำเงินหิ้วไปหิ้วไปแล้ว หิ้วไปแล้ว สองทีเลย สองที เอาถือเขาแล้วแดงจะตั้งสติได้ไหมแดงไปหน้า แดงตั้งสติได้ไหม เหมือแดงนะเหมือแดงเหมือแดงเหมือแดง เหมือแดงเหมือแดงน้ำเงินสร้างความเจ็บปวดได้แล้วเหมือแดงนะเหมือแดงตั้งเขาตั้งเขายังไง แดงไปหลังแดงไปหลัง ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว ไหวไม่ไหว สามสองต่อเลยน้ำเงินต่อสามสองนะน้ำเงินต่อสามสอง น้ำเงินต่อสามสอง โอ้ สองหนึ่งต่อเลยสองหนึ่งต่อเจ้าของวัวบังเรียบร้อยแล้วสองหนึ่งต่อสองหนึ่งต่อสามหนึ่งรอง เจ็บปวดครับเจ็บปวดสองทีซ้อนๆเกียรติฝ่ายน้ำเงินเข้าไปครับนายแย่เกียรติฝ่ายน้ำเงินเข้าไป วันนี้ไม่เดินออกอ่ะวันนี้ลายไม่เดินออก สามหนึ่งต่อเลยสามหนึ่งต่อ ต่างคนต่างเกียรติเข้าหากันครับ แดงน้ำเงินเข้าไปแดงตั้งเขาไว้เอาน้ำเงินไปหลังแดงน้ำเงินแทงโอ้โหซ้ายเหวี่ยงสวยๆไม่จังซ้ายอีกทีนึง แดงเดินแล้วแดงเดินแล้วน้ำเงินเหวี่ยงแดงเดิน เอาเอา ราคาไหนเอ่ยสี่หนึ่งรองสี่หนึ่งรองสี่หนึ่งรอง สี่หนึ่งรองอาการเก่าจะมาไหมอาการน้ำเงินจะมาไหมอาการแห ตั้งเขากันดีๆสี่หนึ่งรองนะสี่หนึ่งรองวันนี้น้ำเงินมาสุขุม ใช้ฝีมือทั้งคู่ครับทั้งคนทั้งวัวต้องช่วยกัน ศาสตร์และศิลป์เออฝีมือการเกียรติ ดูฝีมือการเกียรติของทั้งคู่ สองหนึ่งต่อนะสองหนึ่งต่อ น้ำเงินก็ทำท่าหัวสูงสูง แดงอ่ะเจ็บปวดนึกวิชาออกหรือเปล่า แดงเข้าไปน้ำเงินแดงเข้าไปแดงเดินหน้าน้ำเงินแทงซ้ายลงหางเลยทีนี้แดงเจ็บแดงมาหน้าอีกน้ำเงินเกี่ยวน้ำเงินยกน้ำเงินยก อ้าว แดงเดินหน้าบังแล้วจี้ไปแดงจี้ไปแดงเดินจี้ไปน้ำเงินเหวี่ยงมา แดงจี้ไปด้วยปลายเขาแดงจี้แดงต้องเกาะให้ติดนะต้องเกาะติดต้องน็อกต้องน็อกน็อกได้ไหมน้ำเงินพาน้ำเงินพาขึ้นไปแดงเหวี่ยงขึ้นบนน้ำเงินพาน้ำเงินพาแดงเหวี่ยงได้ไหมน้ำเงินเลี้ยวแดงเลี้ยวน้ำเงินเลี้ยวขึ้นบนน้ำเงินเลี้ยวไปแดงเลี้ยวแดงเลี้ยวได้ไหมแดงเลี้ยวแดงน้ำเงินเลี้ยวน้ำเงินเลี้ยวโอ้โห จังหวะนี้เป็นของน้ำเงินนะน้ำเงินได้นะช็อตสุดท้าย สามสองต่อเลยสามสองต่อ สามสองต่อสองหนึ่งรอง สามสองต่อสองหนึ่งรองน้ำเงินต่อนะน้ำเงินต่อ เจ็ดสี่รองครับเจ็ดสี่รอง เจ็ดสี่รองครับเจ็ดสี่รอง ท่านรองก็ได้บังกันแล้วครับท่านรองต้องบังนะครับรองมาก่อนบังได้เลย ยังไม่ได้ออกอาวุธทันทีนะครับแดงจุกไปแดงต้องเก็บอาวุธของดำให้ได้แดงเดิน เจ็ดสี่รองนะเจ็ดสี่รอง แดงเดินไป แดงเดินไปแดงต้องติดแดงต้องอัดติด น้ำเงินถือเขาแล้วเดินบ้างน้ำเงินจะชนเป็นมวยนะครับไปหน้ามาหลังได้เดินน้ำเงินอัดเดิน สามสองรองสามสองรอง น้ำเงินเดินไป แดงทำยังไง เอ้ยแดงน้ำเงินเกี่ยวได้ติดทีนึงแดงขึ้นบนแดงพยายามจะขึ้นบนนะครับ แทงแทง เอาละแดงเหวี่ยงจะจุกจะโอ้น้ำเงินกดไว้แดงเหวี่ยงพาแดงกดน้ำเงินเหวี่ยงมา น้ำเงินเหวี่ยงมา น้ำเงินถือเขาแล้วอยู่บนฝีมือจริงฝีมือจริงเหมือเงินนะเหมือเงิน เหมือน้ำเงินสามสองรอง เสมอน้ำเงินนะเหมือดำนะหันท้ายเรานะ แดงเดินหน้ามาน้ำเงินยุบไปหลังนิดนิด น้ำเงินยุบไปหลังนิดนิด ถือเขาแล้วเดิน น้ำเงินเดินไป เหมือน้ำเงินครับสามสองรองแดงจุกไปแดงกอดไปดำพลิกหัวได้ แดงจุกไปอีกทีนึง จุกไปจะผ่าข้างให้ได้จะน็อกให้ได้อ่าดำพลิกกลับมา เหมือน้ำเงินสามสองรอง ห้าสี่ต่อนะห้าสี่ต่อ น้ำเงินต่อห้าสี่แล้วนะสามสองรองน้ำเงินพาไปพาไป ถือเขาแล้วเดินถือเขาแล้วเดิน แดงเวียงกลับมาจุก แดงกอดไว้ แดงต้องเก็บอาวุธน้ำเงินให้ได้นะไม่งั้นเจ็บตัว แดงเดินบ้างแดงเป็นตัวเดินบ้างหัวตรงแดงน้ำเงินจะแทกขึ้นบนนะครับน้ำเงินจะขึ้นบน แดงพลิกกลับมาคมไปแดงเดินไป แดงกดไปน้ำเงินก็ถือเขาอยู่บน ทันกันครับคู่นี้ฝีมือทันกัน ห้าสี่รองนะเหมือนน้ำเงินห้าสี่รองแล้ว ห้าสี่รองแล้วน้ำเงินเดิน เหมือแดงแล้วครับเหมือแดงครับ เหมือแดงแล้วเหมือแดงแล้ว
ใหญ่แรงใหญ่นะ
แดงได้ใหญ่ได้เขาดีแต่โดนแทง
ข้อหักกลางหลังข้อเจ็บหลังเนี่ย
ละ
อืม
เปิดไมค์ไปละ
น้ำเงินเดินแล้วเดินแล้วน้ำเงินเดินถือเขาแล้วเดิน จังหวะนี้เหมือแดงนะน้ำเงินเดินไม่ได้เปรียบครับน้ำเงินเดินไม่ได้เปรียบเอาแดงพลิกกลับมา อ่าเพราะวันนี้น้ำเงินพลิกอยู่บนแดงอยู่ล่าง เหมือแดงนะเหมือแดง เอาเหมือแดงเหมือเงินครับสวนกันแล้ว เหมือแดงเหมือเงินแล้ว น่าน้ำเงินแทกขึ้นไปบนน้ำเงินขึ้นบนแดงจะพาข้างพาแดงพา น้ำเงินอยู่บนเหมือแดง เหมือแดงเหมือแดงเหมือแดง เหมือแดงห้าสี่ต่อรอง ห้าสี่ต่อแล้วนะห้าสี่ต่อนะ ห้าสี่ต่อรองนะ แดงต้องชนแบบนี้ครับมันเจ็บครับต้องเก็บอ้ายน้ำเงินเบี่ยงไปตักขา ยังไม่ได้ยังไม่ได้พันกันเหลือเกินคู่นี้ เหมือแดงห้าสี่รองนะเหมือแดงห้าสี่รองเอาแดงกดไปแล้วแดงกดแล้วทางแดงแล้วแดงกดไป ต้องมาให้น้ำเงินแทงได้ครับ เหมือแดงเหมือแดง ราคากลับมาเหมือแดงนะแดงคือกำไลขาว น้ำเงินคือลายเหล็กเพชร แดงอยู่ซ้ายน้ำเงินอยู่ขวาชัดเจนนะพี่น้อง เหมือแดงเหมือแดง สามสองต่อแล้วครับกดตุ้งต่อสามสองเจ็ดสี่รอง สามสองต่อเจ็ดสี่รองนะแดงต่อ ฟัดเลี้ยวอย่างนี้แดงชอบครับ ถูกทางแดงเลยจังหวะนี้ พลิกขึ้นมาแล้วน้ำเงินพาน้ำเงินพา แดงยังพลิกหัวกลับมาได้ สามสองต่อรองนะสามสองต่อรอง น้ำเงินถือเขาแล้วเดิน จังหวะนี้แดงเวียงแล้วแดงขึ้นแล้วจะข่มจะกอดแดงกอดจะได้ไหมจะพาข้างได้ไหมแดงกอดขึ้นไป เงินพามาแดงกอดเวียงแดงเวียงใครเวียงใครใครเวียงใครยังไม่ได้นะครับ พันกันพันกัน แดงจะเวียงจะพาจะกอดแล้ว สามสองรองนะสามสองรอง ถูกคู่ถูกเวลาเหลือเกินครับคู่นี้ทันกัน ผัดกันต่อกันรอง เงินเดินไป จะขอยักคอแดงมาหน้า ห้าสี่ต่อห้าสี่ต่อสามสองต่อเลย แดงต่อนะแดงต่อสามสองนะ แดงต่อสามสองนะ เงินเดินไปจี้โดยปลายเขา มองหน้ากันแดงมาหน้าแล้วยุบแล้วสามสองต่อแล้วแดงต่อแล้ว เจ็ดสี่ต่อเจ็ดสี่ต่อ ดูน้ำเงินเบาๆครับน้ำเงินเบาๆ เจ็ดสี่ต่อเจ็ดสี่ต่อ เจ็ดสี่ต่อ น้ำเงินเดินไป น้ำเงินเดินไปน้ำเงินเดินไปด้วยปลายเขาเฮมาอีกครั้งหนึ่งสองหนึ่งรองสองหนึ่งรองเสียงเฮมาอีกครั้งนึงอ้าวแทงพลาดแดงพาแล้ว น้ำเงินแทงพลาด เอา ของเบามาแล้วครับ ดำน้ำเงินถ่ายเบานะน้ำเงินถ่ายเบาแล้ว แดงเดินไป แดงเดินไปแดงกดไป แดงพาไปแดงพาไป เออเอาแล้วสองหนึ่งสามหนึ่งเลยทีนี้ สามหนึ่งต่อสามหนึ่งต่อ สามหนึ่งต่อดูน้ำเงินจะยอมยอมนะเริ่มไม่ต่อต้านแล้วสามหนึ่งต่อเลย สามหนึ่งต่อสามหนึ่งต่อแดงต่อนะแดงต่อ สามหนึ่งต่อสี่หนึ่งต่อ สี่หนึ่งต่อรองครับแดงน้ำเงินไปหลังยังมาหน้าอยู่ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ พละกำลังไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่นะน้ำเงินนะ ห้าหนึ่งรองนะห้าหนึ่งรอง สี่หนึ่งต่อสี่หนึ่งต่อ สี่หนึ่งต่อรองนะสี่หนึ่งต่อรองสี่รองแล้วสี่รอง แดงเดินไป สี่หนึ่งต่อสี่หนึ่งต่อสี่หนึ่งต่อครับสี่หนึ่งต่อ สี่หนึ่งต่อสี่หนึ่งต่อ น้ำเงินไปหลังแดงเดินจี้ไปน้ำเงินยังจะมาหน้าอยู่ ห้าหนึ่งรองห้าหนึ่งรอง ห้าหนึ่งรองห้าหนึ่งรอง ไปหลังแล้วแดงยังทิ่ม แดงทิ่มไป ห้าหนึ่งต่อเลยห้าหนึ่งต่อ ห้าหนึ่งต่อห้าหนึ่งต่อ ห้าหนึ่งต่อนะห้าหนึ่งต่อแดงต่อนะกำไลขาวไปต่อ สิบห้านาทีผ่านไปครับ ถ้าไม่มีใจสองดอกนั้นเนี่ยไปเรียบร้อยแล้วนะสองดอกเต็มเต็มเลย หกหนึ่งต่อหกหนึ่งต่อ หกหนึ่งต่อน้ำเงินไปหลังก็ยังมาหน้า ระวังนะระวังนะเขาอ้อยทิมซ้ายน้ำเงินทิมซ้ายติดไปทีนึง โอ้รู้เดิมหรือเปล่า ยังมีพิษสงอยู่นะครับ ห้าหนึ่งรองนะห้าหนึ่งรอง ห้าหนึ่งต่อรอง
เรื่องอะไรเรื่องกันแล้วนะ
อืม ไปไปมั่วๆโดนแทงเจ็บได้นะ แต่จังหวะนี้จะน็อกได้ไม่ได้แดงจะน็อกได้ไม่ได้ แดงจะน็อกได้หรือไม่
เรื่อยเรื่อยโดนไหน โอ้ก็แต่งอย่างนั้น
ราคาบนล็อกเงียบแล้วนะครับ แดงต่อแพงแล้ว
ผ่านเลยเรื่องนี้ ในนั้นต้องผ่านแล้วไม่ผ่านไม่ได้แล้ว เก่งเจ็บอย่างนี้กูต่อกันเนี่ยไปละมึง ที่อันนี้กี่โดนมาเลย
ไหวไม่ไหวครับน้ำเงิน ไหวไม่ไหวฝากตัวแล้ว พาไป กรรมการกรรมการ ดุงนิ่งลงหางลงหางลงหางสิบหนึ่งต่อสิบหนึ่งต่อ สิบหนึ่งต่อสิบหนึ่งต่อ สิบต่อนะสิบต่อ สิบหนึ่งต่อรองแดงใช้ปลายเข่าจี้เดินไป แดงเดินไป เงินไปหลังเรื่อยๆแล้วโรยแล้วไม่ต่อต้านแล้ว เงินไม่ต่อต้านแล้วไปหลังไปหลัง สิบหนึ่งรองนะสิบหนึ่งรอง ระวังหน่อยของมีคมครับ ระวังนะอันตรายนะ เอาพาไปจังหวะนี้แหละวิ่ง แดงได้ไม้เดียวนาทีที่สิบเก้าครับแดงได้ไม้เดียวครับ เบาเบาเบา <laughs> เกียรติฝ่ายน้ำเงินนะครับ คำง่ายคำง่ายเข้าไป ต่อหัวต่อขาอีกทีนึง น่าจะไม่อยู่แล้วครับน่าจะไม่อยู่แล้ว วิ่ง แดงชนะครับแดงชนะลังสาดเพชรแสงทองกำไลขาวค่ายโคชัยอนันต์สุโขทัยสงขลา